สวัสดีครับ สำหรับวันนี้เรามาดูนะครับ Isuzu D-Max นะครับสำหรับ เครื่องยนต์ที่มีความร้อนขึ้นสูง นี่เรามาสำรวจ จุด หม้อพักน้ำ นะครับอันนี้คือการ นี่คือเติมน้ำเพิ่มเข้าไปแล้วนะครับ หลังจากที่ ความร้อนขึ้นเกินครึ่ง จุดที่สังเกต นะเรามาสังเกต หม้อน้ำ รั่วซึม ใช่ไหม นี่เกือบ เกือบได้เปิดฝาแล้ว น้ำหายหมดเลยครับ ไม่มีน้ำ นี่จุดรั่วซึม ของ นี่ครับหม้อหม้อน้ำ สังเกตก็จะมีน้ำที่มัน โดนลมพัด เนี่ยมาตามจุดฝั่งฝั่ง ฝั่งนี้นะครับ มันจะค่อยๆซึมออกมาครับ ถ้าเราไม่ สังเกตก็จะ ไม่ค่อยเห็นชัด เราต้องมัน
ปห้าใช่ไหม ทำไมเดินมาไม่รู้จักสวัสดีกัน
เปิด หม้อน้ำนะครับ เปิดน้ำพักหม้อน้ำเปิด เปิดฝาหม้อน้ำเช็คดู
ทำไมต้องให้บอก
นี่ยังดีครับที่
ประจำชั้นชื่อครูอะไร
เครื่องยังไม่เป็นอะไรครับ
ครูอะไร
สามารถ
ช่วยบอก
สังเกตเห็นได้ได้ก่อน
ว่ามันเติมมารยาท
นะครับ ก็ไม่ถึงกับ เครื่องต้องเปิดฝา
ไออาร์ม
ฝาโก่งนะครับ นี่คือ
โคตรดื้อเลย
ความร้อนขึ้นแล้วก็
ถูกป่ะ
สามารถตรวจเจอก่อน
แต่เขาเจอ
นะครับจุดรั่วซึมของ หม้อน้ำตัวนี้ นะครับ ก็
ถึงมันจะดื้อแต่
มันตรวจเช็คครับ
มีความเคารพพี่โดยไม่ต้องบอก
Isuzu D-Max
แต่ว่า
เห็นหลายคันนะครับ
ความดีอยู่ไหม
อาการนี้ที่
นี้
พบบ่อย
เราไม่ได้ว่าดื้อ
นะครับตามจุดรั่วซึมของหม้อน้ำนะครับ อันนี้จะไม่รั่วนะครับ มันมันซึม
อันไหนที่มันดีครูก็ชื่นชม
นะครับ
เจอ
ถ้ามันรั่วมันก็จะเห็นสังเกตเห็นชัดเลย นะครับ อันนี้มันซึมซึมออกนะครับ
ที่ต้องการด้วย
ถ้าไม่สังเกตจริงๆก็จะ
ต้องบอก ขนาดมันดื้อนะ
ไม่เห็น
ยังมีความ
นะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ขับขี่นะครับรถ Isuzu ก็สามารถตรวจเช็คเบื้องต้นได้นะครับถ้าปล่อยไประยะ
เดี๋ยวเวลาประชุมผู้ปกครองเนี่ย อาร์มเนี่ยไปข้างหน้าเลย
เดินทางไกลก็อาจจะทำให้
ครูจะบอกให้ว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กที่ดื้อ
เครื่องยนต์เสียหายได้นะครับผม
สร้างปัญหาอะไรเยอะแยะเต็มเลยแต่
ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขอฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ